เด็จเก้าชั้นยอดรุ่นสมเด็จศิลาแลงฮะสมเด็จศิลาแลงหนึ่งในเซตสมเด็จศิลาแลงนะครับผมเราจะมาชมความงดงามของ พระและมวลสารนะฮะที่มี การเช่าหาเล่นกันถึง สองหมื่น กว่าบาทก็มีนะครับ ด้วยความสวยงามนะฮะแล้วก็ด้วยพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ที่ ได้ปลุกเสกที่พระธาตุพนมนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน ที่มาแลกเปลี่ยนเนื้อหากันนะฮะ ด้านหน้าของพระจะเห็นเส้นพิมพ์ชัดเจนนะครับตามซุ้ม ใช้สังเกตได้นะครับสำหรับพิมพ์นี้มีสองพิมพ์นะครับ เห็นนะฮะความสวยงามมวลสารนะฮะทรายแม่น้ำโขงหินเจ็ดอย่างแก้วจุลการ เส้นพิมพ์ชัดเจนนะครับตัวองค์พระ ผิวก็จะมีความเรียบเนียนบ้างขรุขระบ้างนะครับเพราะว่า แล้วแต่ว่าจะติดมวลสารเยอะมากน้อยแค่ไหนจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับด้านล่าง ความคมชัดนี่สุดยอดร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยเป็นการกดพิมพ์เนี่ยต้องมีรูอากาศออกไม่งั้นเนื้อจะไม่เต็มนะฮะตรงนี้ เขาเรียกกันว่าจุดจ่ายตังค์ฮะรอยเอเวนต์น่าสวยงามนะครับ และนี้ด้านหลังครับด้านหลังนี่สำหรับผงนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับตึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาชมกันเลย ใบหน้าของหลวงปู่นะ ใบหน้าของหลวงปู่ ด้านหลังนะครับจะเป็นพิมพ์เดียวกับสมเด็จ ปิดตาจินดามณีนะโทษทีแล้วก็ มาดูจะเห็นเส้นพิมพ์ชัดเจนอีกเหมือนกันนะครับ ความเรียบตึงเรียบเนียนนะครับสวยงามมากๆจะเขียนว่ารุ่นสำเร็จ ศิลาแรง คำว่าแรงเนี่ยจะเหมือนนอนหนูแต่แต่ รอแรงงองู พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามสังเกตตัวยันกับตัวหนังสือไว้ให้ดีนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแท้บางไม่มีกล่องก็ให้ดูไว้ดีๆนะครับ เพราะรุ่นนี้มีการเช่าหากันสูงมากๆนะครับ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะครับพระผงนะฮะ พยายามเบามือนะครับแล้วก็มาดูขอบตัดนะครับขอบด้านข้าง ขอบข้างตัดก็คือเขาใช้การตัด พี่ๆจะเห็นได้ว่า จะต้องเห็นความคมชัดชัดเจนนะครับรอยตัดจะเห็นสามเส้นสี่เส้นเด่นๆเนี่ย เห็นไหม นี่ครับขอบตัดต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ถูกตัดออกจากพิมพ์เดียวกันเนี่ยต้องมีมาตรฐานการตัดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับชัดเจนนะครับเนี่ย แล้วก็ด้านนี้จะค่อนข้างเรียบ เห็นไหม เพราะเขาทิ้งฟันตัดไว้สังเกตเรามาดูด้านล่างกันครับ ด้านล่างก็จะค่อนข้างเรียบ พระจะไม่มีบวมนะ แต่ก็จะมี เป็นลักษณะนี้บ้าง ในความที่เป็นพระผงต้องอบให้แห้ง
จ้า
เรามาดูฝั่งขีดข้ามเห็นไหมครับ
แป๊บเดียว ท่านท่าน
นี่ด้านบน
ผู้ยื่นเลยใช่ไหม โอเคโอเคใช่ อ๋อโอเคให้พี่เซ็นหน้า แต่แต่ถ่ายโฉนดไปก่อนใช่ไหม
นี่ครับ
โอเคได้ได้เดี๋ยวพี่ถ่ายเข้าไปในไลน์ก่อนทั้งนั้นอ่ะโฉนดอ่ะจ้าจ้า
รุ่นนี้ใครมีส่งมาให้ผมได้นะครับ นี่คือสมเด็จศิลาแลงเบื้องต้นที่เราได้มาชมกันนะครับ ท่านที่ชื่นชอบแต่ส่วนผมนั้นข้างคล้ายวัตถุมงคลเนี่ยรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อหาและเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์มากๆท่านก็รู้ว่า พระธาตุพนมนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ เพราะเป็นที่ประดิษฐานของพระอุรังคธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ รุ่นนี้ก็คือใช้อิฐอิฐเก่าพระธาตุพนม ล้มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วถูกสร้างขึ้นมาด้วยฐานเก่าที่ทรุดลงไปแล้วเนี่ยจะเหลืออิฐเก่าอิฐเก่าที่ล้มในวันนั้นเนี่ยถูกมาทำเป็นมวลสารของสมเด็จศิลาแลงนะครับ เช่าหาทักทายกันได้นะครับผมก็อยู่อยู่ในทุกแพลตฟอร์มนะครับสวัสดีครับ